เผา สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเผาไอ้ตัวนี้นะครับ ขุนพันธ์นะครับ เนี่ยเผากำลังเผาอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวดูควันนะครับ ควันขึ้นแล้วครับ ทุกคนครับ ควันขึ้นแล้ว แล้ววันที่ 18 ผมไปรับตายายนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวรับตายายเสร็จมาทำคลิปนะครับ มารับตายายที่วัดนี้นะครับ วัดศรีทวีเนี่ย แล้วผม เดี๋ยวคอยเผาเสร็จ 15 นาที เดี๋ยวไปดูเตานั้นกันหน่อยนะครับ ควันขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเกิดเหมือนกัน อันนี้เผาสองศพนะครับ ศพหมูกับศพไก่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมมันตายนะครับ นี่ ควันพุ่งเลยครับ ใคร ผมทำไม่เป็นนะครับ ทำเมรุไม่เป็นแล้ว ข้างบนน่ะทำเป็นนะครับเนี่ย เหมือนโป๊ะจริงๆ แต่ว่าด้านบนไม่มีหัวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำไม่เป็น ทำไม่อะไรครับ ไม่จริงครับ ใครที่ด่าผมอย่าด่านะครับ นี่ ถ้าด่าผมไปบล็อกนะครับ อย่าด่านะ ผมไม่โหดเหมือนใครหรอกนะ ฝันพุ่งมาแล้ว ใครอยู่นครศรีธรรมราชมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ เมรุมีสองเมรุนะครับ สร้างมาหลายปีแล้วครับ ผมสร้างมาถึงพฤษภาแล้วนะครับ นี่ ผมเผามาหลายคนแล้วครับ แต่ว่าผมใช้โกฐกระดูกแล้วนะครับ ไม่ต้องสร้างอีกแล้ว นี่โกฐกระดูก แล้วไม่รู้ปล่องควันไหมครับ ไม่ ปล่องควัน ปล่องควันไม่รู้แตกไหมครับ แค่นี้นะครับ